หน้า 110 ตั้งแต่กรณียนิสโยกรณีโยมยานิสโยเหตโพติอโถเป็นต้นไป มีความว่าเราเป็นผู้มีการถือนิสัยเป็นกิจควรทำอธิบายว่านิสัยอันเราพึงทำคือพึงถือ สองบทว่านิสยังอลภมาเนนะมีความว่าเมื่อไม่มีภิกษุผู้ให้นิสัยซึ่งเดินทางไปกับตนเธอชื่อย่อมไม่ได้นิสัยอันภิกษุผู้ไม่ได้อย่างนั้นไม่ต้องถือนิสัยไปได้สิ้นวันแม้มากถ้าเข้าไปสู่อาวาสบางตำบลซึ่งตนเคยถือนิสัยอยู่แม้ในกาลก่อนแม้จะค้างคืนเดียวก็ต้องถือนิสัยพักอยู่ในระหว่างทางหรือหาพวกอยู่ 2-3 วันไม่เป็นอาบัติแต่ภายในพรรษาต้องอยู่ประจำที่และต้องถือนิสัยแต่ไม่เป็นอาบัติแก่ภิกษุผู้ไปในเรือแต่ไม่ได้นิสัยในเมื่อฤดูฝนแม้มาแล้วบทว่ายาจิยมาเนนะมีความว่าผู้อันภิกษุไข้นั้นออกปากขอ ถ้าภิกษุไข้แม้เธอบอกว่าท่านจงออกปากขอกับเราดังนี้แต่ไม่ยอมออกปากขอเพราะมานะเธอพึงไป สองบทว่าผาสุโหติมีความว่าความสำราญมีด้วยอำนาจแห่งการได้เฉพาะซึ่งสมถะและวิปัสสนา อันที่จริงพระโสดาบันย่อมไม่ได้เลยซึ่งบริหารนี้ พระสกทาคามีพระอนาคามีและพระอรหันต์ก็ไม่ได้บุคคลผู้มีปกติได้สมาธิหรือวิปัสสนาอันแก่กล้าแล้วย่อมไม่ได้บริหารนี้อันคำที่จะพึงกล่าวย่อมไม่มีในพานปุถุชนผู้ละเลยกรรมฐานเสียแท้แต่ว่าสมถะก็ดีวิปัสสนาก็ดีของภิกษุใดแลยังเป็นคุณชาติอ่อนภิกษุนี้ย่อมได้บริหารนี้แม้ปวารณาสงเคราะห์พระผู้มีพระภาคได้ทรงอนุญาตแก่ภิกษุผู้มีสมถะและวิปัสสนายังอ่อนนี้เท่านั้นเพราะเหตุนั้นบุคคลนี้แม้เมื่ออาจารย์ปวารณาแล้วไปแล้วด้วยล่วง3 เดือนจะทำความผูกใจว่า เมื่อใดภิกษุผู้ให้นิสัยซึ่งควรจักมาเมื่อนั้นเราจักอาศัยภิกษุนั้นอยู่ แล้วไม่ถือนิสัยอยู่จนถึงวันอาสาฬหปุณมีดิถีเพ็ญเดือน 8อีกก็ควร แต่ถ้าในอาสาฬหมาสอาจารย์ไม่มาควรไปในที่ซึ่งตนจะได้นิสัย